สวัสดีครับกับผมนายณัฐพลอัศนี
ดิฉันนางสาวนูรีนุกูลค่ะ
นะครับเราทั้งสองคนนะครับเป็นครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเรื่องมาตราส่วนครับ
ค่ะสำหรับรูปแบบในการสอนของเราในครั้งนี้นะคะ เกิดจากประเด็นคำถามของนักเรียนในห้องเรียนที่ว่าเรื่องมาตราส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนยังไงค่ะเราก็นำสิ่งที่ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ มาเชื่อมโยงก็คือพื้นที่และบริเวณในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เราจึงทำการให้นักเรียนนะคะสำรวจโรงเรียน หาจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนาในโรงเรียนค่ะ
ซึ่งจุดต่างๆนั้นนะครับที่นักเรียนต้องการพัฒนานั้นเกิดจากข้อตกลงที่นักเรียนร่วมกันอภิปรายกันเองว่าเขาต้องการที่จะปรับปรุงพื้นที่บริเวณไหน เราไปดูกันได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
บริเวณลานจอดรถของโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีวงศ์ค่ะ
อ่าเรามาดูกันเลยว่าเพื่อนๆเราทำอะไรอยู่สัมภาษณ์นิดนึงดีกว่านาซิม
ครับ
นาซิมอะไรทำอะไรอยู่เอ่ย
กำลังวัดหน้ารถครับ
วัดหน้ารถและวัดหน้ารถเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไรเอ่ย
ตีเส้นการจอดรถครับตีเส้นเขตการจอด
เอาไปตีเส้นการจอดรถแล้วเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรของคณิตศาสตร์อยู่
มาตราส่วน
มาอ่ามาตราส่วนแปลว่านาซิมกำลังจะทำอะไรครับกำลังจะสร้างอะไรเอ่ย
ลานจอดรถ
สร้างลานจอดรถและทำไมอยู่ๆถึงจะสร้างลานจอดรถขึ้นมา
เพราะว่ารถที่โรงเรียนมันจอดไม่เป็นที่
จอดไม่เป็นที่จอดไม่เป็นระเบียบเราก็เลยต้องมาออกแบบการวัดก่อน
ครับ
นาซิมใช้เครื่องมืออะไรในการวัดครับ
ตลับเมตรครับ
ตลับเมตรอ่าโอเควัดต่อได้เลย ตอนแรกที่ใช้เรามาดูนะว่าตอนแรกกลุ่มนี้ที่ใช้เขาใช้อะไรเขาใช้อันนี้ในการวัดครับ สะดวกไหม ไม่สะดวกใช้อันไหนสะดวกกว่า ถูกต้องตลับเมตรสะดวกกว่านะครับในนี้เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของกิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรมมดน้อยนักออกแบบเขาจะมาออกแบบโรงจอดรถกันนะครับ ลองเล่าวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นของเรามาว่าเราใช้ยังไง
เราวัดพื้นที่ลานจอดรถก่อนครับ
กลุ่มนี้ตอนเขาวัดอะค่ะเขากำลังทะเลาะกันเลยว่าเขาจะตัดต้นไม้ดีไหม
อ่า
อยากรู้ว่าได้ข้อสรุปยังไงคะ สรุปคือตัดค่ะ
โอเค
ทำไมทำไมเราถึงเลือกตัดต้นไม้
มันจอดรถได้มากกว่า มันจะได้
ตอนนี้แต่ละกลุ่มกำลังวุ่นวายกันเลยอ่ะเรามาดูก่อน โอเคเรื่องอะไรอยู่เอ่ย
เอ่อเรื่องแบบเส้นทางการเข้าออกของรถค่ะ
อ่ะของกลุ่มเราวางแผนไว้แบบไหนเอ่ย
ตอนนี้ที่วางแผนไว้ก็คือ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมคะ การจอดรถก็คือฝั่งเนี้ยจะเข้ามาจอดตรงนี้ด้านหลัง
อืม
ส่วนตรงนี้ก็คือจะไปจอดด้านหน้า เข้ามาทางฝั่งนี้
โอเค
ส่วนตอนที่ออกก็คือฝั่งนี้เราจะแยกมาฝั่งนี้ออกทางขวา
ก็คือ เข้ากับออกคนละฝั่งใช่ใช่
ใช่ค่ะมันจะได้ไม่ชนกันแล้วก็
โอ
แล้วก็นี่คือเส้นกลาง
ใช่ค่ะ เส้นกั้น
คือเส้นกั้น
มันจะได้ไม่แบบชนกันเวลา
ไม่ล้ำเส้น
อืมโอเคเก่งมากเราได้รู้อะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็ได้รู้แบบสมมติสถานการณ์จริงครับ โดยการใช้มาตราส่วนมาเกี่ยวข้องด้วยครับ
สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้หลังจากการทำกิจกรรมก็คือ นักเรียนสามารถที่จะนำความรู้เรื่องมาตราส่วนมาใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็เข้าใจว่ามาตราส่วนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของนักเรียนเอง
นักเรียนนะคะรู้จักกระบวนการคิดเป็นขั้นตอน รู้จักการวางแผนในการแก้ปัญหา และสามารถออกแบบชิ้นงานของนักเรียนนะคะ ให้ตอบสนองกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
สิ่งสำคัญต่อมาเลยก็คือทักษะการสื่อสาร สามารถนำเสนอกระบวนการคิดของตนเอง สามารถนำเสนอวิธีการดำเนินงานการวางแผนต่างๆ การออกแบบรวมถึงการนำเสนอผลงานของตนเองครับ
ค่ะและนักเรียนนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานของนักเรียนนะคะ ให้ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อนักเรียนพบปัญหา หรือว่าสิ่งที่ควรปรับปรุงในการทำงาน
นักเรียนจะมีการทำงานเป็นทีม ร่วมกันอภิปรายถกเถียงประเด็นต่างๆ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องมาตราส่วนของเราสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ